สวัสดีครับพบกับ Channel KAMSING Family
ติดต่อใครไม่ได้
วันนี้ กลับมาเตะบอลแล้วครับ วันนี้โบ๊ทเจอกับใคร
เอาง่ายเจ้าภาพ เจ้าภาพ
เจ้าภาพอะไรเราอะเจ้าภาพ
อะไรเขาเป็นคนจัดเขาเจ้าภาพนี่
อ้าวแต่นี่สนามเรา
เออ ก็เราเล่นดีๆก็เขาเป็นคนจัด
โบ๊ทต้องยิงแล้วนะ เข้าใจปะโบ๊ทอุตส่าห์ยืนถ่ายเข้าใจปะ
การกระเป๋าด้วยเหรอ น้ำคนนี้เลยจิบน้ำเลยจิบน้ำเลยจิบน้ำคนนี้ลงไปแล้ว สามสิบห้า
ก็เพชรข้างหน้าเพชรแต่มันว่างอยู่อ่ะเพชรเห็นป่ะ
ไปให้ง่ายให้ง่าย
เออ นั่นแหละนั่นแหละเห็นป่ะเพชร
ให้ง่ายให้ง่าย
ขึ้นขึ้นแล้วไปดิ
ไปถูกต้องไปเร็วกว่า ไปเติมไปเติมไปเติม เติมได้ ไปขึ้นมาขึ้นมาไอ้นี่ ไปเล่ไม่ฟาว ไม่ฟาวไม่ฟาวนะไม่ฟาวไม่ฟาวเดินหาเขาด้วย โอเคดีมากไปมาไม่เป็นไรเอาใหม่ตั้งใหม่โว้ไอ้ชุด ลงมาเรียกด้วยให้เสียงด้วย
ข้างหน้าเราอ่ะดูด้วยว่ามันว่าง
ง่าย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  เก็บเล่นมาเก็บเล่นมาให้มา ง่ายง่าย ไอ้เข้าไปเข้าหา ด้านหน้าเติม
เข้าฮอตเข้าฮอตเลยเปิดเปิด เข้าฮอตเข้าฮอต หมดเรียบร้อย
เยี่ยมมาก
โอ้
ไอ้เงาพูดอะไรบูม
ดีมากเลยบูมกูดบูม
เอาลงมา
เปิด เข้าฮอตเข้าฮอต หมดเรียบร้อย โอ้
เยี่ยมมาก
โอ้
ไอ้เงาพูดอะไรบูม ไปแค่จอม วางดีมากโอเคไม่ต้องรีบ นั่งไหม
เยี่ยม
มากบอส
ไปที่ไปช่วยหน่อย
ง่ายๆเออเดิน ลงมาลงมาไม่ไร
ได้ในกรอบ
เดินไปเดินไปเดียว ง่ายๆโอ้ย
เฮ้ย
ได้มา ไม่ดีไม่ดี ง่ายง่ายง่ายอย่าเสียบอลกล้าเล่น
ใจเย็นใจเย็น
กล้าเล่น
เอา ล้ำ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 
ไอ้บอลง่ายเกินไปหรือเปล่า ไปง่ายๆเดิน วาง
แทง
เล่นมาเล่นมาให้มาเร็ว
สุดซ้ายสุดนี่เพียวเพียว
ไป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 ไอ้เพชรเพชรสั่งการเลย ขึ้นสนาม
ไปช่วยหน่อยดิ
ได้เลยได้เลย ไปขอเล่นมาไม่ต้องกลัว
อย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่าย
ขอบอล ขอบอล
ไปไป
อย่าเสียบอล
เอาแหลมเลยไปโชว์
เดี๋ยวมา
ล้ำล้ำล้ำไม่ดูลาย ไม่ดูลายเนี่ย
ลอง บอลเลยบอล
แจ็ค ซูบู
ง่าย
กลางมาเพื่อนซ้ายสุดไอ้บูมนี่ไอ้บูมนี่
เดี๋ยวไปเลย
อีกรอบนะ
ดีมากไป
กล้าเล่นหน่อย
ง่าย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 เก็บเล่นง่ายง่าย
ให้เราไปให้เรา
ไป เร็วกว่า
ไปช่วยมันดิไปช่วยมันดิ
ง่ายง่าย ง่าย เช็ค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 มา เช็คมาไอ้นั่น ขอเล่นไป
ไปเลย
ไปเดิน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 
ดัน
นั่น
ได้แล้ว
ง่ายง่ายนะง่ายง่ายนะ
ฝากฝากไป
เก็บเก็บเก็บไปเลย โอ้เอานะ มาเดินเดิน
ล้ำหน้าล้ำหน้า
ซ้ายซ้าย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอลอยู่ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นดิ
เก็บเล่นเก็บเล่นให้เร็ว เก็บลงเก็บลง
ไอ้จ้องไอ้จ้องไปช่วยหน่อย ได้แล้ว
ง่าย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 เก็บเล่นง่ายๆวางไป
ก่อน เฮ้ย
ไปลง ไม่เล่ไม่เล่ไม่เล่ ไม่เล่
เอาจังหวะหน่อย
ง่ายง่ายง่าย
เยี่ยม
ข้างบน
เยี่ยม
ช้าอย่าช้าอย่าช้า
โต้โต้โต้
เร็วระวังเช็คเช็ค
เอาบอลหน่อยจ้อง เช็คลายด้วย
บอลเช็ค
เช็คลายด้วย
เร็วกว่า
เร็ว
ไป
ได้แล้วได้แล้ว
ได้
ได้เข้า
โอเค กินน้ำกินน้ำไอ้เดี๋ยวมาล็อก
เพชรเอารอเกียร์ให้มัน
บอล
เออนั่นแหละเพชรนั่นแหละ นั่นแหละ
เดิน เดิ พอเล่นไปไปเอาบอลลงให้ได้ก่อนไอ้จ้อง
เดินเดินเดิน
โอ้ข้างหน้าเห็นเปล่า
เดินเดิน
ข้างหน้า
บล็อก
ไปลองเร็วกว่า
ล้ำล้ำล้ำไม่ดูอะไร ไม่เช็คไลน์
มากินน้ำก่อนนะ นั่งบนเลยลงมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยตรงนี้เลยนะ
ถ้าเพื่อนเราจะให้เราหนึ่งสองก็แตะคืนจังหวะเดียว สี่ห้าลูกที่จองไม่แตะจองจะพลิกเองข้างหลังไม่ได้ ฝากแตะนิดเดียวเองนะเอาใหม่เดี๋ยวค่อยๆแก้ไขในจุดบกพร่องของเรา ห้าคนพักเดี๋ยวสลับแต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะแต่เพราะตอนนี้เรานำสองศูนย์ไม่ได้ประมาทแต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนลองไปลองเล่นน้อยนั่นดูเดี๋ยวจะเอาไอ้ไอ้ ไอ้ตอขึ้นมาเล่นทางด้านปีกซ้ายนะแทนไอ้บูมปีกขวาเป็นฟิกเกอรี่
ไปเอาบอลไปเอาบอล
ไปเตะเข้าไปเตะเข้าไป
ไปเอาบอลหน่อย
ฝากมาฝากมา
มามา เปลี่ยนมา มา เปลี่ยนมา มามา
เห็นกลางหรือเปล่ากลางอ่ะ
ขึ้นขึ้นไปเฮ้ย
เช็คตัวเองเช็คเช็ค ไปไป ไป
ไปแต่นี้
ไป
แต่นี้อีก ยิง โอ้เข้าเว้ย
โอ้ยไม่เข้า
ไปหลังแบ็คไอ้ต่อ
เยี่ยมมากเฮ้ย
อ๋อ
แรงดีไว้เตย
อ๋อโอเคให้ง่ายๆเช็ค
เยี่ยมมากโอ้ย
เข้าออกนะเล่นได้ดิไปดิ
ว่าล็อกไปหน่อย
ไปดิ
ว่า เฮ้ย เฮ้ยเตะออกเฮ้ย
อ้า เข้าแล้ว
เฮ้ย มึงทั้งคู่เลยเนี่ยเดี๋ยวมึงออกมาเนี่ยกูล่อแม่งทั้งคู่เลย
ขึ้นในโมงเลย
โอเคเล่น
ปุ้ง ปุ้ง
อืม
มันมีแต่ตัวเตี้ยไอ้โมง
ไอ้แค่
หน้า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 ริมเส้นริมเส้นริมเส้นไปที
ไปไป
ไม่ใช่ทีนะ
ไป ไป
เออไป
หาบอล
บีบ บีบ
มึงเร็วกว่าอยู่แล้วโอ้โหพี่แม่งหดหัวแม่งแล้วไป
เออ ให้
ไป
เยี่ยม
เออไป เร็วกว่าเขา
ต่อเร็วดิ
ไม่ต้องรีบ เร็วกว่าเขา
เอ้ยสวยมาก
โอ้ย
แค่นั้นน่ะฟุตบอลแม่งเอ้ย ทำไม ไปไม่หล่นนะไม่หล่นนะเดินมา เดินอีกแล้วแม่ง พอเล่นพอเล่น ไปให้ง่ายไอ้ตาให้เด็กเด็ก
เฮ้ย ลากเลย
ดิ
ลากเลย
ไปดิไปดิ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เอาเอาเอามึงรอ มึงรออะไรกันวะเนี่ย
บอกกันบอกกันสองตัวน่ะ เออ
ไปไปง่าย
กูเล่นเอากูเล่นเอาไม่ได้เบิ้ลเบิ้ลเอา ดันดันดัน
เก็บเลยได้ ไอ้
ดันดันมาดิ
ไป ไป
ไปเลยอีกลูกนึง
ไปเร็วกว่าเขาได้ ได้นะ
ดังแล้ว ดังแล้วลูกนี้
โอเคโอเค ไปหาอาจารย์เลยหาอาจารย์ทั้งหมดก่อนเดี๋ยวไปหาอาจารย์เลยลูก
เราชนะนะคะ
ผอมแห้งอย่าถ่ายดิ
อะไรอะ โชว์หุ่นดี เออ
ไม่มีซิกแพค
อยากเห็นแฟนคลับอยากเห็น
เราเพิ่งหาเบ๊บ้างเสื้อชั้นใน ถ้าผมยาวผมจะสวยผมนี้ ผมจะไปกินข้าวคอสโมวันนี้โบจะเลี้ยงเบส เค เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะครับโบจ่ายเองสองร้อย งบไม่เกินสามร้อยเก้าสิบ อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์ subscribe
เพื่อไม่พลาดคลิป
ใหม่
ด้วย
นะครับ
สวัสดีครับ คู่ ขี้หู
คู่หู